นี่นะคะ ช่วงนี้ก็บอกตัวเองว่าควรจะออกกำลังกายบ้างนะคะ ควรจะขยับตัว เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราจะได้ออกไปช้อปปิ้งได้เคลื่อนไหวใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยคือแบบออกไปไหนไม่ได้ ไม่ได้พาลูกไปเที่ยวก็ กินกินนั่งนั่งแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนหลินอะก็มีเครื่องอย่างนี้อยู่ที่แบบปีจะหยิบมาใช้ที่หลินก็จะใช้ตัวเนี้ยเร่งเหงื่อก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ระบบเผาผลาญอะไม่ดีเพราะกินยาลดความอ้วนไซบูทามีนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะระบบเผาผลาญก็จะเสียนะคะ นี่ก็มาใช้ตัวนี้เร่งเหงื่อก่อนดีมากแล้วค่อยไปออกกำลังกาย จะได้ทำให้รู้สึกเหมือนแบบ เหงื่อมันจะวิ่งเผาผลาญดีนะคะสัก 30-45 นาทีเครื่องนี้ นี่นะคะ jumping ball ค่ะ ซื้อมาจากใน Shopee ไม่แพงทุกคนไม่กี่ร้อยเองนะ คือมันก็สนุกดีมาก คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะ นี่นะคะ เอาไว้โดดอย่างนี้ 100 ทีโดดไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อมานะคะบอลครึ่งวงกลมค่ะ ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ประมาณ 800 กว่าบาทค่ะทุกคน ร้านนี้ดีมากเลยมีสายให้ด้วยนะคะ บางร้านไม่มีสายดูดีๆนะก็สายก็จะช่วยเราได้เยอะนะคะ เราจะทำ leg run ก็ได้นะคะ leg run แบบนี้ กันหน้ามืดวูบนะ ถือไว้หรือว่าจะกระโดดนะคะ แต่ว่ามันยังทรงตัวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็กระโดดแบบนี้นะคะ จริงๆบอลครึ่งวงกลมเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะเลยนะเดี๋ยวนี่นะคะ เราก็จะเอามาเป็นอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่า แบบนี้นะคะ โอ้โห ขาสั่นแผลบๆเลยทุกคน ดูดิ ว้าว ให้มันสนุกมากทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะซื้อมา 198 บาทจากใน Shopee ค่ะทุกคน อันนี้ก็ดีเหมือนกันแนะนำนะคะ จะเล่นได้หลายแบบเลย อืดโอ้อย่างนี้เลย อืด <laughs> ดังก๊อกเลยนะ แบบแสดงออกถึงความไม่ได้เคยเล่นเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็แบบสอดขาอะไรได้หมดเขาจะมีใบแบบ นี่วิธีให้ ไปซื้อกันได้ใน Shopee นะคะหรือไม่มีขายนะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวริงแหวนทำ ยืดหยุ่นแบบนี้นะคะ ซื้อมา 500 กว่าบาทใน Shopee นะคะ ใน Shopee ลักษณะแบบนี้จะมีพวกถูกๆก็มีทุกคนแต่ว่าหลินชอบสีเนี้ยมันฟ้าจากชมพูพาสเทลนะคะ ก็จะต้องซื้อกับร้านนี้เขาแบบมีสีลิขสิทธิ์ของเขานะ ก็ทำได้ เหมือนแบบไปเดินจ่ายตลาดนี่หรอหลินก็ทำอะไรไม่เก่งหรอกนะทุกคนแต่ว่า <laughs> prop แน่น prop แน่นนะคะก็ไปซื้อแล้วก็แบบอุ้ยเจ็บ ดี ซื้อแล้วก็ไปทำตามเทคนิคเขาที่เขาบอกนะคะ อ่ะส่วนอันนี้นะคะ roller ตัวนี้ซื้อจากที่เดอะมอลล์ท่าพระแต่ว่าทุกคนไปซื้อใน Shopee เลยมันก็จะถูกกว่า <laughs> อันนี้คือพอดีวันนั้นไปแล้วก็อยากได้นะคะ ถามว่าก็ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะคะ ซื้อใน Shopee ก็ไม่กี่ร้อยเอง อันนี้ซื้อมาแพง500-600โอ้ยแขนแบบตึงมาก อันนี้เป็นที่ซิทอัพนะคะ ซื้อมาจากใน shopee ค่ะทุกคนมันติดดีมากเลย แล้วก็ติดกับพื้นแบบนี้นะ ต้องถ้าเป็นเส้นอย่างเงี้ยมันไม่ติดนะ ต้องพื้นราบอย่างนี้ดูนะ ดูดิแน่นมากอะ ไว้ทำซิทอัพนะคะ โอ้ยหนึ่ง โอ้ยสอง <laughs> สี่เกลียดการซิทอัพมากเลย นี่นะคะ ถ้าซิทอัพเครื่องนี้ก็ช่วยได้ดีกว่าเมื่อกี้เราซิทเองนะทุกคน เครื่องนี้ซื้อมาพันนิดๆนะใน Shopee คือเคยรีวิวให้ใน story นานมากแล้วนะ ใครที่แบบติดตาม story เป็นข้อดีนะคะ คือไปซื้อตามกันใช้กันแล้วเนาะนี่มันเป็นแบบนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่เจ็บปวดเหมือนกันค่ะทุกคน นี่นะคะ สายรัดเก็บไว้รีวิวอันสุดท้ายเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่เครื่องอะไรเลยทุกคน เป็นแค่สายรัดแบบนี้80 บาทซื้อมาจากใน Shopee นะ แต่คือ เจ็บปวดมาก เห็นเขาใช้เขารีวิวกันมาหลาย ๆ ปีแล้วนะ เพิ่งจะซื้อมาเจ็บเองอะ่ะ คือเราไม่คิดว่าแค่เชือกแค่นี้มันจะเจ็บปวดเว้ยทุกคน แต่ว่าทุกคนซื้อมาแล้วเราทำกับ squat นะโอ้ย สุดๆ โอ้ย นี่เดี๋ยวก่อนนะ รัดให้มันแบบ ให้ทำแล้วให้รู้สึกเจ็บนะ ไม่ให้ทำแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย ต้องปรับท่าให้มันเจ็บมันถึงจะแบบ สุดนะ อะไรประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ หรือว่า ใส่น้ำหนักเข้าไป ถ้าไม่สุด โอ้ กล็อกเลย กล็อกเลยจ้ะแม่จ๋า ยังไม่พอ อ่ะ ต้องเล็กรันด้วยทุกคน อีสายรัดเดี๋ยวทำเล็กรันสุดมากอ่ะ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเถอะ